สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา มื้อนี้กินในกระต๊อบครับ ฝนตก ฝนมาจั่งใดบุนี่ ผัดแจ้งจ่างป่างไปแล้ว ผัดแจ้งผัดยังรินอยู่นะครับ ฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ เอาในกระต๊อบเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง เอ้า <laughs> มา มื้อนี้ตำหอยนางรมนะครับ ตำหอยนางรมใส่กับยอดกระถินนำเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำหอยนางรมโลเคิ่งนะครับ มีอันหอยนางรมแบบที่เพิ่นขายเป็นถุงนะพี่น้อง เป็นถุงอันถุงโลนะพี่น้อง กะลองซิมเบิ่งแล้วก็น่าสิฉ่ำๆ คือกัน มื้อนี้หอยนางรมใส่กับน้ำปลาแดกนะครับ ผักกับผักแกล้มมีแต่ผักกระถินครับ ยอดกระถิน พี้ ยอดกระถินใหญ่ๆ ยอดใหม่ๆ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งติ ไปใส่กับหอยนางรมอันหน่วยใหญ่ๆ อันที่เอามากินเนี่ยเนาะ กับอันนี้ หอมแดง บ่แม่นหอมแดง หอม เขาเอิ้นหอมแขกบ่พี่น้อง หัวผักบั่วใหญ่น่ะ เอ้า <laughs> จักสิเอิ้นว่าจั่งใด มา บ่ได้ <laughs> บ่หลายยายห่างพี่น้อง เดี๋ยวฝนมาอีก มา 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 ซดแซ่บๆ กันกับบ่าวท้าว พู้นน่ะ เอาเบิ่ง สูตรตำครับพี่น้องมื้อนี้ เอาบ่วงใหญ่มาโลดมื้อนี้ ชัดอยู่บ่พี่น้อง มันเป็นมัวๆ จั่งใด แทนวาซาบิได้ มื้อนี้มาค่ำพี่น้อง ฝนตก วางไว้ข้างๆ บ่ได้มีหอมเจียว บ่ได้มีหอมเจียว แล้วก็บ่ได้มีพริกเผา เอาแบบตำ มันนัวแซ่บเกินเลยพี่น้อง กรอบเยื่อผักกระถิน กินผักกระถินหลายครับมื้อนี้ <laughs> มีเสียงเขียดจะนาฮ้องเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ฝนตก หันตาเช้า ขึ้นดังหินๆ อยู่เลย <coughs> โอ้ย คางากระถิน พู้นน่ะ เอามาพี่น้อง <laughs> เน้นหอย มักหอย <laughs> ว่างก็หอยเดือ มามื้อนี้ก็หอยนางรมพี่น้องเอ้ย ม่วนไทย ม่วนไทย จั่งคัก มันก็คือกันกับหอยนางรมกระปุกพี่น้อง เอามาผ่านน้ำร้อนจักหน่อย สิออกเสียหวานๆ ครับ ส่ำยอดกระถินอยู่ในอันที่ใส่นี่ก็คักเลยเด้อพี่น้อง มันก็หวานเนาะ หวานจ้วยๆ เลยพี่น้อง น้ำบัว เปลือกบักนาว เพิ่นว่าแนวกับแกล้มอย่างดี <laughs> แต่ว่าก็แปลกเด้พี่น้อง ช่วงบ่าวท้าวกินหอยแครงใหญ่เอย กินไอ้หอยนางรมตัวใหญ่ๆ พี่น้องว่า พี่น้องอยู่ทางพุ้นล่ะ ทางจังหวัดแถวติดทะเลว่า ขนาดผู้อยู่ใกล้ทะเลแท้บ่ได้กิน มันแพง มันแม่นบ่พี่น้อง หน่วยใหญ่เพิ่นส่งออกนอกพื้นที่เบิดบ่ <laughs> กินหมดกัน เนี่ยมันสดใส่เต็มคำครับ โอ้ ฮ้องดีครับ <laughs> มันสิมาแฮงว่าหั่นน่ะ คราวเดียว ยำแต่ผักกระถินมาหั่นเป็นฝาดๆ พอใส่หอยนางรมเข้าไป มันสิหวานจ้วย คักอีหลี คักหลาย <laughs> อันนี้ตักจวดโลดก็บ่ได้พี่น้อง คายอดกระถิน <laughs> ขัดบ่วงอยู่ <laughs> ฝนมาอีกแล้ว ว่าสิยุบคือตำบักหุ่ง <laughs> ที่เห็นบ่แม่นเอาเหยาะน้อยเดียวเด้พี่น้อง หลายเติบ ผักนี่ก็ อุ้ย เต็มที่เลย คักตั๊วพี่น้อง <laughs> เว้าได้คำเดียวเบิดคลิป คัก <laughs> โอ้ จวดจาดคักพี่น้องเอ้ย นกกระตุง นกกระตุงมันเล่นอยู่ เนี่ยบรรยากาศอัน ข้าวเขียวขึ้นมาพี่น้อง ยามมื้อแลง เห็นนกกระตุงบินลัดท่ง จากท่งนั้นไปลงท่งนี้ก็ฮ้องตุรุ่ม ตุรุ่ม <laughs> ก็สิย่างมาใกล้เนาะ ตุรุ่ม ตุรุ่ม มากับฝน จวดจาด จวดจาดมาแฮงแล้วบัดนี้ เบิดฮ้องตุลุ่มแล้วเพิ่นก็กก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 กแล้วพี่น้อง บ่าวท้าว นกอันนี้มันฮ้องแนวเนาะ เริ่มมืดเข้าแน่ เปิดจนทางหลังจนซุ่มเล้าเขาแล้วพี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ แปนเอิดเติดครับ <laughs> แปนเอิดเติดในถาด หวานจ้วย เผ็ด เผ็ดเผ็ด หวานจ้วยเลย โอ้ย คัก หอยนางรมเป็นถุงนะครับ เพิ่นขาย มัดเป็นถุงขาย ขายถุงโลนะครับ กะแซ่บคือกันนะครับ เอามาตำ เฮ็ดน้ำตำขึ้นแล้วก็เอาหอยนางรมลง โคเลโคเลนะครับ บ่แม่นไปตำอีกเด้ ตำอีกมันมุ่นครับ แล้วก็เด็ดยอดกระถินลง โคเลโคเลใส่กัน โอ้ เข้าท่านะครับ ถ้าสิเอาเม็ดกระถินมันก็ เขาว่าหอยนางรมนี่ มันต้องกับยอดกระถิน ก็เลยเอายอดกระถินนะครับ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่ามืดแหน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็เลยนั่งในกระต๊อบ เสียงฝนมาอีกแล้ว ฝนตกเอืออาเอืออามานะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ เผ็ดอยู่ตัวนี้พี่น้อง มันเป็นไอ้เผ็ดๆ ฮ้อนๆ ออกฮ้อนจักหน่อย กระถินก็ติดดีขนาดแข้วเนี่ย <laughs> นะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะครับ ช่วงเทศกาลนี่ก็คือยามไฮ่ยามนานะครับ มันสิมีฝนตกแหน่ เสียงเขียดเสียงฮ้อง ไปใส่เบ็ดใส่ขอนะครับ ไปไต่กบไต่เขียด ก็มีเบิดล่ะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาก็พออยู่พอกินนะครับ หากินแบบบ้านๆ เฮานะครับ บางท่านก็บ่เคยเห็นว่าทางอีสานบ้านเฮา หรือว่าทางบ้านบ่าวท้าว เอา กินเมนูที่แบบเพิ่นบ่เคยกินนะครับ เพิ่นก็ว่า เฮ้ย เป็นเมนูที่แปลก เป็นเมนูที่บ่เคยกินนะครับ แต่ว่าบ่าวท้าวไปเห็นทางเพิ่นก็ เอ้ย เป็นเมนูที่แปลกอีหลี บ่าวท้าวก็บ่เคยกินคือกัน มันขึ้นอยู่กับแต่ละหม่องแต่ละท้องที่นะครับ คือจั่งกินจุนี่ล่ะ พี่น้อง เฮ้ย กินได้ไง กินได้จั่งใด มันเนื้อดิบ มันก็คือว่าเนาะ วัฒนธรรมการกินแต่ละหม่อง มันก็บ่คือกันนะครับ <laughs> พี่น้องก็เห็นทักเห็นทายมานะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ คอมเมนต์นะครับ ทั้ง Facebook แฟนเพจ แล้วก็ช่องยูทูบ Hagna Channel นะครับ ก็พยายามตอบพี่ตอบน้องนะครับ สู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่ถามที่ทักที่ทายมานะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเลาะ ไปเลาะก็คือไป มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านนักศึกษานะครับ ที่บ่าวท้าวสอนอยู่นี่ครับ พี่น้องเพิ่นว่า ห้วย บ่ลงคลิปแล้วบ่ คุมื้อคือบ่เห็นว่าซั่น อ้าว บ่าวท้าวก็ตกใจ <laughs> บ่าวท้าวลงคุมื้อตั๊วพี่น้อง ลงคลิปทุกมื้อนะครับ ลงคลิปทุกมื้อ เอ้า ก็คือว่าเนาะ มันบ่แจ้งเตือนนะครับ ก็สิแจ้งเตือน มันก็สิแจ้งเตือนไปเรื่อยๆ นะเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่จะติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ